ช่วงตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 1 มีนาคม 2566 พันเอกณรงค์สุวรรณอำไพผู้อำนวยการกองบรรเทาสาธารณภัย สำนักกิจการพลเรือน กรมกิจการพลเรือนทหารบก เป็นประธานในการฝึกด้านการดับไฟป่า ระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐ Washington National Guard Bushfire Exercise 2023 เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้การปฏิบัติจากทั้งสองประเทศ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า โดยจัดที่โรงแรมบัฟฟาโลไอซ์แลนด์รีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้การฝึกได้จัดกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 3 เน้นหน่วยงานที่ทำงานสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าเข้าร่วมการฝึกจำนวน 24 นายประกอบด้วยมณฑลทหารบกที่ 33 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 7 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 4 กองร้อยฝึกรบพิเศษที่ 3 และมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ สำนักป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่า ส่วนควบคุมไฟป่า ศูนย์บัญชาการควบคุมไฟป่าส่วนหน้า กรมป่าไม้จังหวัดเชียงใหม่ มาให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนความรู้การฝึก ได้รู้แนวคิดการปฏิบัติเมื่อเข้าทำงานจริง อีกทั้งเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีระหว่างกองทัพบกไทยและสหรัฐด้วย